強くなれる理由はした僕を連れて進め The sky だけしなければあれなければあれじごでするくよくなはくならはりがだくなしびや世代におしのみさななブルーシリシタフレフラグタリグダレうないはクラスターบ๊ายบายนะคะทุกคนภาคนี้จะไปร้องเพลงแบบ ไม่ค่อยเพอเท่าไหร่ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องน้ำอิงคานาโอะจัง Channel ทุกคนค่ะ สังเกตหลายคลิปจะทำท่าประมาณนี้ค่ะ